สวัสดีค่ะ พามาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้สวยๆอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะเพื่อนๆเป็นไม้ด่างเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนเราไปตัดนะคะ ตัดยอดไปตัด ต้นของอิพิด่างขาว ต้นอิพิด่างขาวก็จะเป็นไม้เลื้อยฟอกอากาศนะคะ ไม้เลื้อยฟอกอากาศ ใบมันก็จะเป็นลักษณะใบฉีกๆนะคะ ลักษณะใบก็จะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงแล้วก็เป็นไม้เลื้อยนะคะ ลักษณะถ้าโตไปนะคะ โตไปใบมันก็จะฉีกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่มันจะฉีกแบบนี้ นี่ใบจะฉีกแล้วเป็น ไม้ด่างที่สวย ใบหนึ่งนะคะ เป็นไม้ด่างที่สวยเลยนะคะ พอโตแล้วมันก็จะด่างๆแบบนี้ แล้วก็ฉีกด้วยนะคะ มีหลายแบบนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็มีทั้งสีขาวนะคะ สีเขียวแล้วก็ใบก็จะฉีกแบบนี้ใบสวยงามมากๆ นี่ก็จะออกเป็นสีออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็ นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าด่างฮาร์ปเลยนะคะ ด่างฮาร์ปสวยงามมากๆนะคะ นี่ สวยงามมากๆ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่มันก็พอโตมามันก็จะฉีกแบบนี้นะคะ ใบมันใหญ่แล้วก็จะฉีก ดูแบบมีเสน่ห์นะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็สวยด้วย นะคะ เราเอาไว้ ที่ร่ม นะคะ แดดลำไรลำไรนะคะเพื่อนๆ นี่ใบฉีกสวยงามมากๆเลย ต้นนี้นะคะ เราตัดเมื่อคืนนะคะ ตัดเป็นข้อๆ แล้วเราก็เอามาชำใส่ ดินที่เราผสมไว้นะคะ ดินที่เราผสมไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ที่โรงเรือนของเราที่เราเตรียมไว้นะคะ เราตัดเป็นข้อๆ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ที่โรงเรือนนะคะ เอามาจิ้มใส่ กระถางแบบนี้นะคะ ตัดเป็นข้อๆ แล้วก็จิ้มใส่กระถางนะคะ อันนี้ก็จะมีประมาณ4ข้อนะคะ แล้วก็ตัดเป็นข้อๆ 4ข้อ อันนี้ เป็นกระถาง 8นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ใบสวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นข้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้ยอดนะคะ ไม้ยอด นี่ ใบเราก็ตัด ถ้าเป็นไม้ยอดเนี่ยเราตัดมา มันก็จะใบมันเพิ่งงอกออกมานะคะ มันก็จะเป็นลักษณะใบมันก็จะอ่อนๆหน่อยนะคะ มันเป็นไม้ยอดที่เราตัดข้อมา นี่นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 4-5 ข้อนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ประมาณ 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 8-9 ข้อ แล้วเราก็ เอาปักไว้ตรงริมๆข้างกระถางนะคะ ปักไว้ตรงริมๆข้างกระถางเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราก็จะเอา ไม้เลื้อยปักตรงกลาง ไม้เลื้อยปักตรงกลางแล้วเราก็ ให้มันเลื้อยไปเรื่อยมันก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็ชำไว้ นี่เป็นพุ่มเลยประมาณ10 กว่าข้อนะคะ10 กว่าข้อ เพราะว่า กระถางนี้มีแต่ไม้ด่างสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ไม้ด่างสวยๆนั้นเลย ชอบมากเลยกระถางนี้ นะคะดูความด่างนี่ด่างฮาร์ปเลยนะคะเพื่อนๆด่างฮาร์ปเลย นี่ด่างฮาร์ปเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ที่โรงเรือนของเรา นี่ก็ด่างสวยงามมากเลย เป็นคนที่ชอบของด่างนะคะ เป็นไม้ด่างเห็นสวยไม่ได้ เป็นคนที่ชอบสะสมนะคะ ชอบสะสมไม้ด่าง เพราะว่ามันมีเสน่ห์ นี่ค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้แบบแน่นๆเลยนะคะ กระถางนี้แน่นๆเลย สวยงามมาก